Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยรองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิช
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่เจตครับพี่ลิซ่าครับ
ครับ
ท่านผู้ฟัง
สวัสดีปีใหม่
โอ้
รายการ Good Morning ASEAN ทั่วประเทศทั่วโลกแฟนคลับในสปป.ลาวพี่น้องชาวใต้ครับ
ค่ะ
โอ้โหมาครบเลยนะฮะนะก็วันนี้อาจารย์มาในธีมทะเลนะฮะนึกว่าอยู่ทะเลนะฮะ
ทะเลครับอยากให้ป๋าเจตทายด้วยว่าผมเนี่ยใส่หมวกนี่ทำจากวัตถุดิบอะไร
เนี่ยอาจารย์จะทักอยู่พอดีแล้วผมว่าหมวกมันเก๋มากครับผมว่ามันทำจากวัสดุต้องเป็นอาจารย์เป็นกูรูทางด้านสินค้าเกษตรอยู่แล้วอะผมว่ามันต้องเป็นสินค้าเกษตรชนิดหนึ่งอะเออ
ใช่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 นะฮะ ไม่มี ท่านผู้ฟังที่ดูอยู่นะครับลองทายมาดูได้ หมวกที่ผมใส่เนี่ยทำจากวัตถุดิบอะไรนะครับ ทายถูกก็ไม่มีรางวัลให้นะฮะ
โถผมก็นึกว่าทายถูกแล้วจะให้หมวกมาครับ
จะให้หมวกจะได้หมวกมาอืม
ไม่ ได้ไปต่างประเทศเลยไม่ได้มีของรางวัลติดไม้ติดมือมาฝากแฟนคลับในรายการเลยนะครับคุณลิซ่าถ่ายได้นะครับ
เออ ให้ทาย ผมทายว่าเป็นมันสำปะหลังไหม
อันนี้หนึ่งเดี๋ยวเรามาเฉลยนะเตือนด้วยนะครับเตือนด้วยนะครับอัน
ครับ
ค่ะ
นี้หนึ่งครับขอบคุณมากนะคุณลิซ่าต้องถ่ายแล้วล่ะว่าเป็นอะไรนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวขอคิดกันนะคะเดี๋ยวขอคิดกัน
หลังรายการเรามาเฉลยกันนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค คุณลิซ่าครับเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งของประเทศไทยของอาเซียนของประเทศคู่เจรจาอีก5ประเทศเรื่องนี้ใหญ่มาก
ค่ะ
ผมมาพูดเรื่องนี้เพราะว่ามีผู้ประกอบการโทรเข้ามาหาผมว่าอาจารย์พูดเรื่องนี้หน่อยดิ เรื่องนี้มันใหญ่มากนะไม่มีใครรู้เลยนะครับผมเห็นด้วยเลยนะครับว่าคนไทยไม่ตื่นตัว คนไทยตื่นตัวและรู้เรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนี้ผู้ประกอบการที่โทรเข้ามาเนี่ยก็ ระดับตัว M นะฮะSMB ตัว M ใหญ่ๆเลยนะครับผมว่านะ เขายังกังวลเรื่องนี้เลยว่าอาจารย์พูดหน่อยผมก็จะทำเป็นซีรีส์แล้วกันภายใต้เวลาที่ผมมีแต่ว่าเว้นระยะเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็มาแทรกเรื่อง RCEP เรื่องนี้เรื่องใหญ่ไม่รู้นะไม่เห็นนะครับ เจ๊งแน่ๆนะครับเจ๊งแน่ๆเพราะใหญ่มากนะครับปัจจุบัน RCEP เป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขีดเส้นใต้นะครับในโลกด้วยนะครับ หรือเราอาจจะเรียก RCEP ว่าเป็นอาเซียน plus 5 ก็ได้นะครับหรือจะเป็นอาเซียน plus 1 ภาค 2 ก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีคู่เจรจาอีก5ประเทศนะท่านผู้ฟังจำได้นะครับอินเดียไม่อยู่นะฮะอินเดียไม่เซ็นไม่ลงนามไม่อยู่ในเขตการค้าเสรีอันนี้ก็เพราะว่ากังวลเรื่องของสินค้าจากประเทศจีนโดยเฉพาะยิ่งสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมที่จะไปทะลักเข้าไปในประเทศอินเดียอันนี้ผมเคยคุยไปแล้วนะครับRCEP ใหญ่แค่ไหนเอาอย่างนี้เลยกันนะฮะผมว่ามีเขตการค้าเสรีที่อยู่ในสื่อ ประเทศไทยอยู่ในประเทศไทยที่ดังๆกันอยู่ตอนนี้ก็มี CPTPP กับ RCEP เอาสองคู่นี้มาจับกัน CPTPP เรายังไม่ได้ไปเป็นสมาชิกเขาทั้งสิ้นนะครับแต่ RCEP เนี่ยเราเป็นแล้ว1 มกราคม 2565 นะครับมีผลบังคับใช้แล้วท่านผู้ฟังที่เคารพครับมีผลบังคับใช้แล้วฟังดีๆนะฮะ RCEP ใหญ่กว่า CPTPP 2 เท่า RCEP ใหญ่กว่าทั่วโลกเลยนะฮะ RCEP ใหญ่กว่า CPTPP 2 เท่าประชากรมากกว่า CPTPP 4 เท่า มูลค่าการค้า RCEP มากกว่า CPTPP 1.7 เท่า จำง่ายๆท่านผู้ฟังที่เคารพครับจำง่ายๆ30 30 30 30อะไร 30% ของ GDP โลก 30% ประชากรโลก 30% การค้าโลกเพราะนั้นจำง่ายๆครับ30 30 30ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ ไทยกับ เขตการค้าเสรี RCEP สัมพันธ์กันแค่ไหนต้องบอกงี้ครับว่าไทยพึ่งพิงตลาด RCEP เยอะ มากที่สุด ไทยส่งไป RCEP 100% ของประเทศไทยที่มีอยู่สินค้าอยู่ในมือเนี่ยนะฮะ 100% นะครับส่งไป RCEP พึ่งพิงตลาด RCEP ส่งไป 52% ก็เกินครึ่งนะสินค้าเราที่มีอยู่ 100% เนี่ยพึ่งพิงตลาด RCEP เกินครึ่ง 52% ขณะเดียวกันเรานำเข้าจากประเทศในกลุ่มประเทศ RCEP 70% ดร.ธีระครับ นะครับเพราะนั้นใหญ่มากและที่สำคัญเราขาดดุลการค้ากับประเทศ RCEP อยู่ในระดับสัก2ตัวเลขล่าสุดของผม 25,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐประเทศที่เราขาดดุลกับเขามากที่สุดในกลุ่ม RCEP เรามีทั้งได้ดุลและขาดดุลนะฮะ แต่ที่ประเทศที่เราขาดดุลก็จะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียที่เหลือประเทศที่เหลืออีก14ประเทศเราได้ดุลการค้านะครับในช่วง10ปีที่ผ่านมานะครับเราส่งออกตลาดของเราใน RCEP เป็นใครใครเป็นใครบ้าง นะฮะ ไทยส่งออกไปตลาดหลักๆของเราใน RCEP ก็คือจีน นะครับแล้วเราก็ส่งออกไปในตลาดจีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเป็นสัดส่วนเพิ่มขึ้น นะฮะ ส่งออกเป็นอันดับ2ก็ไปญี่ปุ่นเราส่งออกไปญี่ปุ่นแต่เราส่งออกไปญี่ปุ่นใน RCEP ในระยะ10ปีที่ผ่านมาลดลงสัดส่วนลดลงนะครับอันนี้สัดส่วนนะครับไม่ใช่มูลค่านะครับ
ค่ะ
เวียดนามเราส่งเป็นเวียดนามอันดับ3เมื่อก่อนมาเลเซียเป็นอันดับ3เวียดนามแซงหน้าอันดับ3นะอันนี้เป็นตลาดหลักๆของไทยเพราะฉะนั้นตลาดหลักๆของไทยใน RCEP ก็จะเป็นจีนญี่ปุ่นเวียดนามณปัจจุบันเรานำเข้าอะไรมาบ้างเรานำเข้าจากใครมาบ้างครับจีนแน่นอนที่สุดเพราะฉะนั้นใน RCEP จีนจะเป็นคู่ค้าที่สำคัญอันดับหนึ่งนะเรานำเข้าจากจีนนะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะตามด้วยนำเข้าจากญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นทั้งส่งออกทั้งนำเข้าญี่ปุ่นเราส่งออกไปญี่ปุ่นด้วยสัดส่วนที่ลดลง ประเทศที่เรานำเข้ามาเป็นอันดับที่3ก็จะเป็นมาเลเซียท่านผู้ฟังที่เคารพครับดร.เจตคุณลิซ่าครับให้จับตากลุ่มประเทศ CJK CJK China Japan Korea
อ่า plus three เนอะ
ครับ
ครับ
สามประเทศนี้ไม่มีเขตการค้าเสรีกันซึ่งกันและกันและเพราะใน
อ่ะจริงจริงครับ
RCEP CJK มี FTA ซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นการค้าระหว่างสามประเทศนี้ก็จะระเบิดระเบ้อเลยนะครับทำไมต้องจับตาสามประเทศนี้1มี FTA ซึ่งกันและกันเป็นครั้งแรก2 CJK ค้าขายและมีสัดส่วน Market Share ใน RCEP มากที่สุดเกือบ 60% นะจีนส่งมาใน RCEP 30% ญี่ปุ่นส่งมาใน RCEP 14% เกาหลีใต้ส่งมาใน RCEP 12% เกือบ 60% นะฮะสิงคโปร์มี Market Share อยู่ใน RCEP เป็นอันดับที่4นะฮะ 10% ไทยมี Market Share ใน RCEP ประมาณ 6% เท่าๆกับมาเลเซียนะเวียดนามมีประมาณสัก 5% เพราะนั้น CJK จะเป็นกลุ่มใหญ่ จีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้จะเป็นกลุ่มใหญ่ที่มี Market Share ส่วนแบ่งตลาดใน RCEP มากที่สุด 60% นะครับสิ่งเขาค้าอะไรกันดร.ครับ เขาค้ากันเนี่ยนะครับ 80% เป็นค้าเรื่องของสินค้าอุตสาหกรรม สินค้าอุตสาหกรรมที่ส่วนใหญ่ 80% นะฮะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมพวกเครื่องจักรอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ 26% ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ boiler 12% น้ำมัน 10% แร่ 4% ยางและเสื้อผ้าอันนี้เราเข้าไปเกี่ยวข้องตรงๆนะฮะเพราะเรามียางเยอะ ยางและผลิตภัณฑ์และเสื้อผ้าเรามีที่เขาค้ากันอยู่ประมาณสัก 1% นะที่เหลือก็เป็นสินค้าอื่นๆที่ไม่ใช่สินค้าอุตสาหกรรม ทุกประเทศใน RCEP จะขาดดุลกะทุกประเทศในอาเซียนจะขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นบทวิเคราะห์ไม่ได้ผมนึกนิมิตเอาเองนะฮะคุณลิซ่าครับท่านผู้ฟังครับเป็นบทวิเคราะห์จากต่างประเทศบอกว่าอาเซียนจะขาดดุลการค้ากับประเทศ
ค่ะ
RCEP มากขึ้นนะฮะรวมทั้งประเทศไทยด้วย โดยนั่นหมายความว่าก็จะมีการนำเข้าสินค้านะจากประเทศ สมาชิกใน RCEP เข้ามาในอาเซียนมากขึ้นนะจีนจะนำเข้าจากญี่ปุ่นและเกาหลีมากขึ้นเช่นกันนะครับสิ่งที่ประเทศไทยจะได้เป็นอะไรบ้างนะฮะกัมพูชาอันนี้จากบทวิเคราะห์ของเขาเลยไม่ใช่บทวิเคราะห์เป็นงานวิจัยของเขา กัมพูชาจะนำเข้าซีเมนต์และผ้าถักทอจากไทยคงอีกหลายๆอย่างนะฮะ ผมยกประเด็นเหล่านี้มาเป็นตัวหลักแล้วกันนะครับลาวจะนำเข้าสปป.ลาวจะนำเข้าปศุสัตว์จากประเทศไทยมากขึ้นอันนี้ตรงกับที่ผมเคยทำวิจัยไปเลยว่าสปป.ลาวมีความต้องการปศุสัตว์มากขึ้นยิ่งรถไฟจีนมาลาวเศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะเขาโอ้โหตรงเป๊ะเลยนะฮะกัมพูชาก็ใช่จริงๆกัมพูชามีเรื่องของ ชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจากเราก็เยอะนะครับตรงแถวเกาะกงเนี่ยมีเขตเศรษฐกิจพิเศษที่กัมพูชานำเข้าพวกนี้จากประเทศไทยเยอะที่เป็นชิ้นส่วนรถยนต์ชิ้นส่วนรถยนต์คลิกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะ แต่ไทยก็จะนำเข้าหอมแดงนะครับชิ้นส่วนรถยนต์ชิ้นส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าผลิตภัณฑ์เสื้อผ้า เครื่องอุปกรณ์กีฬาจากอินโดนีเซียนะครับผลิตภัณฑ์นมจากออสเตรเลียนะครับและก็ไทยจะนำเข้าสินค้าเกษตรจากจีน ได้แก่หอมแดงมะเขือเทศกระเทียมชาเมล็ดผัก และผลไม้อันนี้จากบทวิเคราะห์ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ประเทศที่จะได้ประโยชน์
ครับ
ประเทศที่จะได้ประโยชน์แยกเป็นอย่างนี้ครับประเทศที่จะได้ประโยชน์ก็ CJK เลยครับตรงๆสั้นๆง่ายๆนะครับขีดเส้นใต้ CJK China Japan Korea จะได้ประโยชน์จาก RCEP ประเทศที่เสียประโยชน์อันนี้คำว่าได้หรือเสียเนี่ยผมมองมิติอะไรการค้า
อือฮึ
นะส่งออกนำเข้านะครับเพราะว่ามันเปิด ทั้งบริการมันเปิดทั้งการเคลื่อนย้ายคนด้วยนะครับเปิดหลายเรื่องเลยนะครับ ประเทศที่จะเสียประโยชน์ก็จะเป็นอาเซียน นะครับสิ่งที่ ประเทศไทย จะถูกท้าทายจาก RCEP มีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ความกังวลของผมในมุมมองของผมมีอะไรบ้างนะครับประเด็นที่หนึ่งครับ การได้ประโยชน์และเสียประโยชน์จากอัตราภาษี ผมเทียบว่าการ เขตการค้าเสรีเหมือนสาดน้ำซึ่งกันและกันนะดร.ผมสาดน้ำดร.ดร.ก็สาดกลับมาผมสาดน้ำคุณลิซ่าคุณลิซ่าสาดกลับมานะครับแล้วแต่ว่าใครจะมีร่มใครจะมีเสื้อกันฝนกันได้มากกว่ากันเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดท่านผู้ฟัง นะผู้ประกอบการที่สนใจเรื่องนี้แล้วก็กังวลเรื่องนี้ ผมแนะนำท่านให้ไปดูอัตราภาษีก่อน อัตราภาษีว่าใน20ปีข้างหน้าเนี่ยเขาลดเท่าไหร่
ค่ะ
ในแต่ละปีเขาลดเท่าไหร่ปีที่1ปี2ปีเขาลดเท่าไหร่ แล้วไปดูก่อนเพราะบางทีบางสินค้าท่านอาจจะไม่ได้ประโยชน์เลยเพราะว่ามันอยู่ในกรอบอาเซียน plus อยู่แล้วก็ได้ ถ้าไปลดก่อนนะถ้าไปลดถ้าไม่ใช่ถ้าไปลดก่อนถ้าไปดูก่อนว่าอัตราภาษีเป็นเท่าไหร่นะครับสิ่งที่เราจะได้ที่ประเทศสมาชิก RCEP เปิดให้เราก็ประมาณสัก 2.9 หมื่น ขณะเดียวกันเราก็เปิดให้เขาเช่นกันก็เหมือนสาดน้ำอย่างที่ผมบอกนะเพราะนั้น ผมกังวลเรื่องของการได้ประโยชน์และการเสียประโยชน์นะว่า อะไรจะมากกว่ากันหลังจากนี้ขึ้นอยู่กับการปรับตัวของผู้ประกอบการไทยขึ้นอยู่กับการปรับตัวของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูเรื่องภาษี นะครับ จีนมี จีนเนี่ยเขาทำตารางลดภาษีเป็นแบบนี้นะฮะเขาทำตารางแยกเลย เช่นตารางภาษีสำหรับญี่ปุ่นเขาก็แยกตารางภาษีสำหรับเกาหลีเขาก็แยกตารางสำหรับภาษีอาเซียนเขาแยกนั่นหมายความว่าการลดภาษีของประเทศจีนเขาให้ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ทำไมผมพูดอย่างนี้ครับดร.ครับคุณลิซ่าครับก็เพราะว่าญี่ปุ่นรวมไม่แยก
อือฮึ
อืม
ไทยไม่แยกนะฮะ
อืม
ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ไม่แยกแต่จีนแยกเลยลดภาษีสำหรับญี่ปุ่นเป็นแบบนี้นะลดภาษีสำหรับเกาหลีเป็นแบบนี้นะครับ
อือฮึ
ส่วนเกาหลีก็แยกลดตารางลดภาษีเช่นกัน
ค่ะ
มีผู้ประกอบการเมื่อกี้ที่โปรยหัวไว้เป็นแบบนั้นหลังจากนั้นประมาณช่วงบ่ายๆของเมื่อวานก็ผู้การที่ทำเรื่องของสินค้า ยางพาราถามว่าอาจารย์ RCEP เนี่ย เราได้ประโยชน์ไหมยางพาราเนี่ยผมเช็คทันทีนะ
ครับ
ยางพารากลุ่มผลิตภัณฑ์ยางพาราประเทศไทยจีนไม่ลดภาษียังเก็บ 20% เหมือนเดิม
อือฮึ
จีนไม่ลดส่วนประเทศญี่ปุ่นเกาหลีซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยผลิตล้อรถยนต์แบรนด์ดังๆเยอะเกาหลีก็ผลิตล้อรถยนต์แบรนด์ดังๆเยอะ เกาหลีญี่ปุ่น ภาษีเป็นศูนย์แต่ว่ามันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
อืม
มันเป็นศูนย์อยู่แล้วมันเป็นศูนย์อยู่แล้วญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับแต่
ค่ะ
เงาะมังคุดลำไยทุเรียน จีนลดภาษีให้อีกนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่จันทบุรีภาคเหนืออีสานใต้เงาะมังคุดลำไยทุเรียนจีนลดภาษีให้เป็นโอกาสของประเทศไทย
อืม เป็นโอกาสที่ดีมากครับอ่ะอาจารย์ครับเดี๋ยว
ครับ
<laughs> เราขอเบรกนิดนึงก่อนนะฮะอ่ะอาจารย์แตะแล้วว่าอ่ะสินค้าเกษตรเรามีโอกาสเนอะผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ฟังแบบ
ได้ครับผมได้ครับ
รอฟังละว่าแล้วโอกาสอื่นๆล่ะสินค้าอื่นๆล่ะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาฟังในช่วงหน้านะครับอาจารย์
ค่ะ
ครับผม
ครับอ่ะ สักครู่ครับพักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชันธกส A-Mobile และมาแล้วประกันรายได้มันสำปะหลังปี 3
สำนักงานสถิติแห่งชาติ ยกระดับการให้บริการข้อมูลสถิติที่สำคัญ ผ่านระบบที่ทันสมัย เพื่อให้การสืบค้นและเข้าถึงข้อมูลง่ายขึ้นไปอีกขั้น อาทิ Business Intelligence หรือ BI ที่ผู้ใช้สามารถสร้างหรือจัดรูปแบบนำเสนอตารางสถิติด้วยตนเอง และ Application Programming Interface หรือ API ที่เชื่อมต่อข้อมูลอัตโนมัติจากกว่า 100 หน่วยงาน ร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ
มาแล้วประกันรายได้มันสำปะหลังปี 3 หัวมันสดเชื้อแป้ง 25% ราคาประกันกิโลกรัมละ 2.50 บาท 1 ครัวเรือน 1 สิทธิ์ได้ไม่เกิน 100 ตัน ไม่ซ้ำแปลง โอนเงินชดเชยส่วนต่างเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง เงื่อนไขเดิม ได้สิทธิ์ชัวร์ไม่ต้องกลัวตกขบวน เกษตรกรพร้อมรับสิทธิ์ครั้งแรกตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนี้ สอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานพาณิชย์สำนักงานเกษตร และธกสใกล้บ้าน หรือว่าโทรสายด่วน 1569 กรมการค้าภายใน
ปีใหม่นี้ธกส.อยากให้ลูกค้ายิ้มได้ ด้วยของขวัญจากใจกับโครงการชำระดีมีคืน คืนดอกเบี้ยให้ 20% ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง ไม่เกินรายละ 1,000 บาท วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2565 หรือเมื่อเต็มวงเงินก่อนวันสิ้นสุดโครงการที่ธกส.ทุกสาขา หรือโทร 02 555 0555 เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN นะคะ อยู่กับนายหัวอัดค่ะ ซึ่งตอนนี้ในหัวอัดคะมีหลายท่านนะคะที่ส่ง คำเดานะคำทายว่าหมวกของอาจารย์ทำจากอะไรนะคะ มี ทั้งเดี๋ยวนะคะ คุณณัฐนันท์ค่ะบอกว่าทำจากใบไผ่ค่ะ คุณภริชาติจากข้าวโพดฟางข้าวโพดนะคะ แล้วก็คุณสัทพรค่ะบอกว่าใยกัญชงนะคะ แล้วก็มีคุณนกค่ะสั่งข้าวโพด มีใครเดาถูกหรือยังเอ่ย
มีเดาถูกอยู่คนหนึ่ง
อ๋อ
เอามีใบลานด้วย
ประมาณสักห้าคำถามเนี่ยของดรด้วยดรมันสับปะหลังใช่ไหม มีเดาถูกเดี๋ยวเฉลยตอนหลังนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ ผมก็คงเดี๋ยวมีโอกาสผมคงได้พูดต่อไปว่าเราสามารถจะสร้างเงินได้เยอะครับผม
อ่ะโอเคครับ
โอเคต่อครับดรโปรยไว้ว่า
ครับ
อาจารย์พูดถึงเรื่องของภาษีอะไรเกษตรแล้วเนี่ยนะครับบังเอิญขอยอมรับด้วยความสัตย์จริงครับว่าดูเฉพาะภาษีสินค้าเกษตร แต่ถ้าผู้ฟังที่อยากรู้ว่าอัตราภาษีเนี่ยตัวอื่นที่ไม่ใช่สินค้าเกษตร cosmetic เนี่ย อาหารเสริมลดภาษีไหมล่ะ โน่นนั่นนี่เนี่ยสินค้าอุตสาหกรรมอื่นลดไหมล่ะถามมาถามผ่านดรเจถามผ่านพี่ลิซ่ามานะครับว่าตัวนั้นตัวนี้เดี๋ยวเช็คให้นะอย่างเช่นเมื่อวานที่กลุ่มอุตสาหกรรมยางพาราขอให้ผมเช็คก็ตอบเข้าไปแล้วนะครับญี่ปุ่น สับปะรดเรามีเยอะนะแต่ญี่ปุ่นไม่ลดให้นะ แตงโมเงาะทุเรียนขมิ้นชันญี่ปุ่นลดให้เกาหลี มังคุดมะม่วงลด นะครับ ไทยล่ะไทยลดอะไรบ้างไทยเนี่ยเราลดมะเขือเทศ นะฮะมะเขือเทศในบ้านเราใช้เยอะนะไทยลดมะเขือลดคำว่าลดเนี่ยท่านผู้ฟังเพิ่งเข้ามาเนี่ย ลดภาษีนะในกรอบ RCEP ลดภาษีในกรอบ RCEP ไทยลดมะเขือเทศนะแครอท ผักมันฝรั่งกล้วย บ้านเราปลูกกล้วยกันเยอะนะเพชรบุรีปลูกกันเยอะนะมังคุดลดนะ
ค่ะ
มะม่วงลดนะส้มลดนะครับ มะพร้าวมะขามหวานเราไม่ลดภาษีให้เพราะนั้นมะพร้าวกลุ่มธุรกิจผู้ประกอบการที่อยู่ในมะพร้าวเกษตรกรมะพร้าวก็กำแพงภาษีปกป้องท่านไว้อยู่นะครับมะขามหวานเพชรบูรณ์นะครับปกป้องท่านไว้อยู่นะครับปกป้องไว้นะฮะเพราะฉะนั้นมะพร้าวกับมะขามหวานไม่ลด นี่อันที่หนึ่งที่ผมเสนอว่าให้มีการดูเรื่องของ การปรับลดอัตราภาษีว่าเราจะได้จะเสียอย่างไรอันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองครับ แม้ว่าจะมีการปรับลดอัตราภาษีก็ตามนะครับ พัฒนาสินค้าคุณภาพก็ยังเป็นเรื่องจำเป็นที่ท่านผู้ประกอบการเกษตรกรต้องทำอยู่ครับ ในกลุ่ม 3-4 ประเทศเนี่ยมีเรื่องของมาตรฐานเยอะมาก ดร.เจตทราบดีอยู่แล้วนะครับจบจากที่นั่น
ญี่ปุ่น ครับ
JAS
ใช่
JAS JAS
ครับ
เกาหลีล่ะเป็นยังไงเกาหลีนี่มีมาตรฐาน MFDS นะครับเข้าใจว่าเราจะเป็นกระทรวง อาหารอะไรประมาณนี้นะครับของเขาเนี่ยนะครับเขาใช้แบรนด์ว่า MFDS Korea อันนี้ก็มาตรฐาน จีนล่ะ จีนเนี่ยมี เป็นประเทศหนึ่งที่มีมาตรฐานสินค้าเยอะนะครับขณะนี้เนี่ยเขามีโลโก้ที่เรียกว่า S ตัว S ซึ่งย่อว่า Standard เพราะนั้นถ้า พลิกสินค้าจากประเทศจีนถ้ามี S เนี่ย โอ้คุณภาพแน่นอนเพราะนั้น 3-4 ประเทศนี้นะฮะออสเตรเลียแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ในอาเซียนเนี่ยประเทศที่มีมาตรฐานที่ค่อนข้างเข้มเนี่ยผมว่า สิงคโปร์เพราะนั้นเรื่องของมาตรฐานยังเป็นเรื่องจำเป็น นะฮะจะลดภาษียังไงเนี่ยนะครับเราอาจจะภาษีเป็นศูนย์แต่ส่งไปคุณติดเรื่องมาตรฐานคุณก็เข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะอย่าลืมเรื่องที่3ครับพี่เจตครับพี่ลิซ่าครับ ในกรอบ RCEP พูดเรื่อง e-commerce ผมคิดว่าเนี่ยไอ้กรอบเนี่ยมันมาพร้อมกับมันมาจังหวะพอดีกับโควิดเลยนะเพราะอะไรเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยโควิดเนี่ยมันทำให้ห่วงโซ่การผลิตในประเทศต่างๆมันหยุดชะงักที่เราพูดถึงเรื่องของ การขาดแคลนวัตถุดิบระหว่างอุตสาหกรรมซึ่งกันและกัน3ประเทศที่ผมบอก CJK เนี่ยกลุ่มประเทศเนี่ยเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมหมดเลยนะ CJK ก็คือจีน ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นะมันช่วยตอบโจทย์ตรงนั้นไปทำให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นนะครับอันที่2ตอบโจทย์เรื่องของการค้าออนไลน์ แต่ผมมีประเด็นสำหรับการค้าออนไลน์อยู่หน่อยหนึ่ง อาจจะเยอะเลยก็ได้ครับ การค้าออนไลน์เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเรานำเข้าสินค้าจาก ประเทศ RCEP เข้ามาเยอะมากนะครับไม่ต้องบอกท่านผู้ฟังรู้แล้วว่าจากประเทศไหน นะครับเยอะมาก การค้าออนไลน์ผมมี2เรื่องก็คือเรื่องแพลตฟอร์มเรื่องของโครง ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ในประเทศไทย ในประเทศไทยเนี่ยเราค้าระเบิดระเบ้อเลยผมคิดว่า ในปีนี้4-5 ปีข้างหน้าก็คงค้าออนไลน์กันระเบิดระเบ้อเลยนะครับนะผมคิดว่าเดี๋ยวจะค้ากันมากขึ้นแต่แพลตฟอร์มที่เราใช้เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มประเทศในกลุ่ม RCEP นะ มันไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มของประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าที่ค้าล่ะสินค้าที่จะค้าก็เป็นสินค้าทั้งใน RCEP และนอก RCEP เราพร้อมเรื่องนี้แล้วหรือยัง ผมว่าแพลตฟอร์มเนี่ยมันคงใช้ของ RCEP อยู่แล้วเพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ระบบก็ดีมาก อันที่สองเนี่ยกลุ่มประเทศที่จะได้ที่มีความพร้อมเรื่องการค้าออนไลน์อีคอมเมิร์ซมากที่สุดก็คือประเทศจีน ถ้าประเทศไทยอยากจะทำอีคอมเมิร์ซแล้วก็ได้ประโยชน์จาก RCEP จริงๆต้องไปดูประเทศจีนว่าค้าเรื่องอีคอมเมิร์ซยังไงนะโปรยง่ายๆก็คือว่าประเทศจีนมีทั้งฮาร์ดแวร์ก็คือแพลตฟอร์มของเขาประเทศจีนมีเรื่องกฎหมายกติกานะครับคนที่ไป trade ไปค้ากันบนออนไลน์เนี่ยคุณ trade คุณค้าสินค้าที่ไม่มีมาตรฐานคุณผิดนะ คุณโดนปรับเป็นผมว่าระดับหลายล้านบาทถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น10 ล้านบาท นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ได้ประโยชน์จริงๆไปดูต้นแบบ นะจากประเทศจีนนะประเด็นต่อไปที่ผมอยากจะแชร์เรื่องอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ยในประเทศไทยเขาค้ากันระเบิดระเบ้ออย่างที่ผมบอก ประเทศไทยยังไม่พร้อมประเทศไทยพร้อมหรือยังที่จะค้า cross border e-commerce กับประเทศเพื่อนบ้านยังไม่พร้อมฟันธงได้เลยว่ายังไม่พร้อมเพราะระบบของไทยกับมาเลเซียไม่ใช่ระบบเดียวกันนะครับมาเลเซียอยากจะคนมาเลเซียอยากจะสั่งซื้อสินค้าบนออนไลน์ของประเทศไทย ต้องวิ่งกลับมาที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ส่งทางเครื่องบินส่งไปที่คนมาเลเซีย ถ้าในพื้นที่ของไทยกับมาเลเซียเนี่ยชายแดนไทยกับมาเลเซียเนี่ยคนในพื้นที่จะค้ากันยังไงก็ค้าขายบน Facebook สั่งซื้อผู้ประกอบการไทยเข้ามาผู้ประกอบการไทยเดินข้ามไปฝั่งมาเลเซียไปเคลียร์กันที่แบงก์ระบบยังไม่โอเคครับ น่าระบบยังไม่โอเคครับ ในของสปป.ฝั่งสปป.ลาวก็เช่นกันครับนะ ระบบที่ใช้ออนไลน์แพลตฟอร์มของสปป.ลาวกับไทยคนละระบบกัน นะครับ เขาค้ากันยังไงขณะนี้เนี่ย ค้ากันก็คือว่าสั่งซื้อจากประเทศไทยที่คนที่มีบัญชีเงินฝากในประเทศไทย ด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็สั่งเสร็จแล้วเนี่ยก็เคลียร์บัญชีที่เขาฝากในประเทศไทยแล้วก็ให้คนรู้จักเนี่ยเอาไปส่งในสปป.ลาวเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้ประโยชน์จากอีคอมเมิร์ซจริงๆนะครับทำสองเรื่องก็คือทำภายในประเทศนะแล้วก็ cross border e-commerce กับประเทศเพื่อนบ้านที่เรามีชายแดนติดกันนะครับ ให้มันได้ ประโยชน์ซึ่งกันและกัน win-win ทั้งคู่
ค่ะ
การตรวจสอบสินค้าที่นำเข้ามานะครับ เราพร้อมแค่ไหนในการตรวจสอบสินค้าเดี๋ยวจะมีสินค้าเข้ามาอีกเยอะในประเทศไทย เรามีการตรวจแค่ไหนนะครับสำหรับเรื่องนี้ ประเด็นต่อไปก็คือควรจะให้แต้มต่อ SME ไทยในการรับงาน นะครับในประเทศไทย นะครับเดี๋ยวจะมีการ แข่งขันนำเสนอโครงการต่างๆจากหน่วยงานของรัฐในประเทศไทยจากประเทศใน RCEP SME ไทยเข้มแข็งพอแล้วหรือยังโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราสามารถจะกำหนดว่า จะต้องใช้ local content ก็คือคนที่จะรับงานในประเทศไทยจะต้องใช้วัตถุดิบในประเทศไทย อเมริกาเนี่ยพูดชัดเลยใครที่จะไปลงทุนในบ้านเขาจะต้องใช้วัตถุดิบในบ้านเขาเนี่ยนะครับอย่างน้อยเหล็กต้อง 90% ในอเมริกา
ค่ะ อือฮึ
เราน่าจะมีแบบนี้เหมือนกันเพื่อจะให้แต้มต่อนะครับกับ SME หรือก็เป็นประโยชน์กับประเทศไทยว่าคุณมารับงานในประเทศไทยคุณต้องใช้วัตถุดิบในประเทศไทยดิ เราคุยกันเรื่องนี้แล้วหรือยังนะครับประเด็นที่6สินค้าผมมองว่าสินค้าเกษตรน่าจะหลายตัวน่าจะทะลักเข้ามาในประเทศไทย นะครับอันนี้เป็น6เรื่องที่ในมุมมองนายหัวอัดมีความกังวลเรื่อง RCEP ถ้ามุมมองของนายหัวอัดเรื่องโอกาสของ RCEP มีอะไรบ้างผมมีอยู่6เรื่องเช่นกันแน่นอนที่สุดครับโอกาสเนี่ยมันมีแน่ๆเพราะเขาลดภาษีให้หลายๆรายการนะครับนะ 2.9 หมื่นรายการ เพราะฉะนั้นโอกาสมีแน่ๆนะครับโอกาสที่เราจะมีโอกาสที่จะไปร่วมห่วงโซ่ CJK มีโอกาสเพราะ3ประเทศนี้เนี่ยเพิ่งทำ FTA กันเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ถ้าเราไปอุตสาหกรรมเราไปเกี่ยวก้อยกับเขาไปเป็นห่วงโซ่ข้อไหนก็แล้วแต่ข้อต้นข้อกลางข้อปลายก็แล้วแต่มีโอกาสที่เราจะได้ประโยชน์ในแง่ของวัตถุดิบกับเขา นะครับนะฮะโอกาสของการค้าออนไลน์มีแน่ๆ
ค่ะ
โอกาสของ การ ตรวจสอบสินค้าก็ มีเร็วขึ้นเช่นกันนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในเวลาเราส่งเข้าไปขายในประเทศ RCEP เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของการ
ครับ
speed ในการตรวจสอบเพื่อ
อืม
อืม
ไม่ให้กักอยู่ที่ท่าเรือไม่ให้กักที่ด่านนะเขา
ครับ
ใช่
speed ให้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นสินค้าก็จะไม่เน่าเสียที่
ค่ะ
โอเคครับ
คา
ค่ะ
อาจารย์
ที่ด่านครับผม
อาจารย์คะ
หมดเวลาแล้วครับอาจารย์ต้องรีบเฉลยแล้วครับไม่มีเวลาแล้วครับอาจารย์
ค่ะ
มีท่านผู้ฟังทายถูกครับเป็น
เฉลย
ทำจากกัญชง
อ๋อโอเคนะฮะถูกต้องนะครับเอาก็เป็นอีกอันที่โอกาสในปีนี้มาก
อันนี้ก็เป็น ของโอท็อปชาวบ้านนะฮะจากเชียงใหม่
โอเค
ค่ะอาจารย์
อ่าโอเคครับ
ครับผม
ค่ะตอนนี้
อาจารย์
กัญชง
หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะแล้วก็
หมดเวลาแล้วครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้เราสามคนลาไปพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีครับผม